สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Darq นะครับผม เกมที่ตอนที่แล้วเราเล่นมา Darq สมชื่อนะครับพบแทบไม่มีสีอื่นเลยนอกจากสีดำเอาล่ะและในตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ฉากต่อไปเรียบร้อยแล้ว และ มีสายอะไรโยงไปโยงมาก็ไม่รู้นะครับ นี่กดได้เฮ้ยไม่สั่นทำไมอ่ะอ๋อ เชื่อมสายไฟ อุ้ย อย่ากระพริบไฟสิ อ้าว นี่กดไม่ได้นะครับ อุ้ยอ๋อมีเปลี่ยนแถว อันนี้เดินได้โอเค อันนี้เหมือนประตูเลยแต่ว่าไม่ไปไม่ได้ สงสัยยังไม่เปิดนะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นได้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันอ๋อมีที่โยกเฮ้ย โอเค อ๋อ เดี๋ยวนะแล้วเราโยกลงได้ไหมโยกลงไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าน่าจะต้องโยกขึ้นนี่แหละครับนี่เปิดประตูข้างบนก่อน ฟึบนี่ โอ้ ทำไมสายไฟมันระยงระยางขนาดนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ออกไปข้างนอกนี่คือไปทางไหนอะ มันขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวเราเอาทางซ้ายก่อนลั่น นี้ แล้วก็ อ๋อมี ลากหลอดไฟไปไหนอะ หลอดไฟมันต้องมีอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าลากไปทำไม นี่กดปุ่มอ๋อต้องการไฟ เดี๋ยวเราลากสาย ลากหลอดไฟไปห้องนู้นก่อนนะครับแล้วก็นี้เชื่อมข้างบน พอเข้ามาอยู่ห้องนี้แล้วโอ้สว่างจัง อ๋อหยิบหลอดไฟได้ โอเคได้ของชิ้นแรกมาแล้วครับของด่านนี้หลอดไฟ เรา เปลี่ยนกลับก่อนเผื่อว่ามันต้องใช้ เพราะว่าห้องนี้เราไม่ได้ไปแล้วนะ โอเค ลง ฝั่งนี้ ได้ใช้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะห้องทางขวาเราก็ยังไปไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ว่าทำยังไงมันไม่มีไฟนี่นา คือไฟอันนู้น ไฟห้องทางขวาเนี่ยมันมาจากไอ้สวิตช์อันนี้นะครับ ซึ่งสวิตช์อันนี้มันกดไม่ได้ กลับก็ไม่ได้ หรือว่าเราต้อง สับสวิตช์ขึ้นไปข้างบนจริงๆเนี่ย ให้ไฟมันนี่ออกไปด้านบนเนี่ย ช่วยอะไรไหม ไม่ช่วยอะไรครับ แย่แล้ว อ๋อแต่มันมาทางนี้อ๋อใช้นี่เอง กระจกทำอะไรกระจกได้ด้วย โอเคทำอะไรกับกระจกอุ้ย ห้องนี้มืดจังเลยอ่ะอ๋อติดหลอดไฟว่ะ อุ้ยอุ้ยอย่าเอามาไม่เอา เอาเราให้ทำอะไรอ่ะ โอ้โหห้องนี้ไม่น่า <laughs> เข้าอย่างยิ่ง ไหนเราดึงสวิตช์ได้ยังดึงไม่ได้อยู่ดีครับ นี้ทำอะไรได้เนี่ย มีอะไรไหม เดินได้นี่นะโธ่ นึกว่าไม่มีทางไปต่ออะไรงูอ่ะ หยิบงูมาได้ด้วย เอางูทำอะไร เอางูไปส่องกระจกหรือเปล่า เอาใส่งูไม่ได้นะครับ โอเคใส่งูไม่ได้แล้วถ้าตรงนี้ล่ะถ้าตรงนี้ใส่งูได้ไหมไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าเรามีงูแล้วเราใช้หลอดไฟ เราอาจจะใช้งูช่วย งูช่วยเราหน่อยงู งูไม่ช่วยอะไรเราครับ เดียวเองนะ ยังไงนะ เอ้าลงได้อีกกระโท นึกว่าไม่มีทางไปต่อ อ๋อแล้วคือตรงนี้มัน น่าจะต้องมาทางฝั่งนี้นะครับเอาไฟมา โอเค ห้องเปิด กดอะไรไปแล้วเนี่ยเยอะ คืออะไรอ่ะเอ้า อ๋อ เหมือนว่าเส้นสายไฟนี่มันจะไม่ต่อกันนะครับ นี่ต้องเป็น เส้นนี้เหรอ อ่าฮะโอเคแล้วก็เนี่ยมาทางนี้ ไม่เอา นี่อันนี้ พอวันนี้มันก็จะต่อกันพอดีนี่เอางูมาติด <laughs> เอางูมาต่อสายไฟ อุ้ยมีหน้ากาก อ๋อเราต้องเอาหน้ากากไปหลอกไอ้พวก ไอ้ ตัว ปีศาจพวกนั้นหรือเปล่า โอเคเหมือนหลอกว่าเราเป็นพวกเดียวกันอะไรเงี้ย อ้าว ต้องเปลี่ยนหลอดไฟก่อนเอ้ยเปลี่ยนสายไฟ โอเค มาแล้ว นี่ไง ว้าใส่หน้ากาก ให้ดูเป็นพวกพ้องเดียวกัน ใส่หน้ากากกันหมดเลยอย่าทำอะไรเรานะเราเป็นคนหน้ากากเหมือนกัน ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว นี่ทีนี้เราก็มาสับสวิตช์ได้แล้วครับผม แงบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น อุ้ยอุ้ย อ๋อทางซ้ายมัน โอเคนะครับ จบแล้วหรือเปล่า โอเคกลับบ้านแล้วครับผม บ้านเราก็ยังเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอาละนอนต่อ นาฬิกาก็ยังควงสว่านเหมือนเดิม เมียว วิญญาณออกจากร่าง โอเคมาเข้าไปในความฝันใหม่ ความฝันเมื่อกี้มันเป็นโรงละครอันนี้มันเหมือนเป็นแบบท่อระบายน้ำเหรอ อุ้ยหอนาฬิกา นาฬิกาเหมือนบ้านเราเลย หมุนไปหมุนมา เอ๊ะ ทำไมเดินไปไหนไม่ได้เลย <laughs> ที่เพิ่งจะเริ่มเองนะ เอ๊ะเราพลาดอะไรไปเหรอ อ๋อกระโดดได้ เปิดตู้เซฟหน่อยสิ ได้อะไรมา เทปกาวครับ เทปพันสายไฟ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟดับ ไฟดับ อะไรอะทำไมยกแยกเหมือนเราขยับ อ๋อ อุ้ย รถไฟครับ เราอยู่ในรถไฟกำลังวิ่ง อุ้ยอุ้ย ของมันเลื่อนด้วยอ่ะ เหมือนอยู่ในรถไฟจริงเลยเนี่ย นี่โดดโดดโดด อะไรอ่ะ อุ้ย เหมือนเมื่อกี้เลยครับ เปลี่ยนมุมได้ แต่ว่ามุมนี้เราทำอะไรได้ โอเค เหมือนว่าให้ข้ามมานี่เฉยนะครับ เพราะว่ามันขาด เฮ้ย ใครอ่ะ ไอหัวถุงอีกแล้ว เอา ตามไป เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ หยิบได้ คือ อะไรอ่ะ ฐานหกเหลี่ยม หรือแปดเหลี่ยม เป็นฐานแปดเหลี่ยมนะครับ เหมือนเป็นแท่นแปดเหลี่ยม อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ อาจจะต้องใช้กุญแจ โอเค ขึ้นไม่ได้แล้วครับ ก็โอเค ลงได้ เฮ้ย อะไร เฮ้ย กุญแจ สิ่งนี้นี่เองที่เราต้องการ เอาล่ะ เปิดตู้กันเถอะ มา นี่ไง ตู้เปิดแล้ว ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ที่ไขลานเหรอ เหมือนที่เปิดขวดนะครับ ที่เปิดขวดเบียร์อะไรเงี้ย ตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไปต่อ โอ้ย ตรงนี้เสียงคึกคักคึกคักไปหมดเลย อะไรเอ่ย เอ๊ะ เหมือนว่าเอาอะไรมาใส่ได้นะครับ ซึ่งเรายังไม่มีสิ่งนั้น อันนี้ นี่อ๋อเป็นแท่น อันนี้มันไฟช็อตอยู่ต้องผ่านสายไฟเข้าไป อ๋อมัน เดี๋ยวนะ ต้องประมาณนี้ถึงจะโดน ใช่ต้องประมาณนี้แล้วอันนี้ต้องต่อมาแบบนี้ ข้างล่างก็ต้องต่อแบบนี้ ขวา ต้องต่อแบบนี้ ไล่จากท้ายมาหัวง่ายกว่า นี่ไฟติดไฟติด อะไรเอ่ย กล่องดนตรีเปียโน เปียโนของเล่น อะไรอะ จับไว้ทำไมอะ เดี๋ยวนะขอดูนี่ก่อน อ๋ออันนี้มันนี่ไขได้ไขลาน กด เดี๋ยวจับอันนี้เหรอ <laughs> ช็อต ให้ไฟต่อไปได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อ สงสัยจะให้ต้องจับ ต้องช็อตหลายจุดโอเค อ่ะ ไปช็อตโอ้โหตัวไหม้เลย โอเคมาทางนี้แล้ว ยังไงต่อโอเคตรงนี้ มาช็อตต่อ ชื่อ เดี๋ยวเราไปไหนไปทางซ้ายครับ โอ้นี้ตรงนี้ โอ้ เอาแล้วก็ลง ไปอีกโอ เคตรงนี้ แล้วเหมือนมันจะเข้าห้องข้างบนนะครับ โอ้ เราไปต่อไม่ได้แล้วครับ เอ้า ไม่จบเหรอ หรือว่าเราต้องไปทางนี้ ไม่นะตรงนี้มันคนละที่แล้วนี่นะ เฮ้ยหลบได้ หลบได้แปลว่าต้องมีตัวอะไรเรากลับก่อน โอเคเดี๋ยวเรากลับมาลองกันใหม่นะครับ เมื่อกี้นะครับพอมันมาตรงนี้แล้วมันขึ้นไปข้างบนนี่นะครับ ขึ้นไปข้างบนนี่เพราะฉะนั้น วิธีที่เราจะไปเนี่ย เราก็ต้องไป นี่อ้าว ผมมันอยู่เฟสข้างบนนะครับเดี๋ยวเราต้องไปยังไงนะ ทางนี้ได้ไหมโอเคแล้วก็ ลงมาตรงนี้นะครับ นี่เรามาจับตรงนี้ได้นี่มา เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามที่เราคิดหรือเปล่าเพราะว่า สายไฟมันเวียนหัวเหลือเกินเอามากดเลย เอาละจุดแรกก่อน วืด ไปจุดที่สอง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วืด อ้าวจุดที่สาม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มา มาเลย ออกไปจุดที่ต่อไป จุดที่เท่าไหร่ละ4นะ นี่มาแล้วมาแล้วเอาต่อไป ต้องไปทางไหนทางนี้โอเคแล้วก็วิ่งวนอ้อมมาอ้อมมา ชึบแล้วก็ โอเคมาแล้ว นี่ไงมาถูกทางมาถูกทางไปไปไป ไปหมดยังหมดยัง อันนี้คืออะไรอะทำอะไรได้ เอ้า เราต้องทำลายกำแพงก่อนโหโถเมื่อกี้ที่ทำมาเพื่ออะไรกัน สงสัยว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากไปต่อแล้วครับแต่ว่าอุ้ย โอ้ยตัวนี้นี่เองที่มันกั้นเราอยู่ เราต้องซ่อนจากมันใช่ไหม แล้วยังไงต่อ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว หล่นลงมาทำไมอ่ะ โอเค แปลว่าเมื่อกี้เราอาจจะไปห้อยอยู่ข้างบนได้นะครับ ถ้าเราไม่หล่นลงมาแล้วก่อน อ่ะอันนี้เราไปห้อยอยู่ข้างบน แล้วรอมัน กลับไปเงี้ยหรอ ได้ไหม ไม่กล้ากดอะไรครับกลัวร่วง อ่ะ อ๋อตรงนี้ก็ซ่อนได้ทำไมต้องให้ซ่อนเยอะแยะ อันนี้หยิบก้อนหินมา มันคือจ้าไม่เออ โอเคเราได้ถ่านมาแล้วเราต้องใจเย็นๆนะครับ ซ่อนก่อนซ่อนก่อน หน้าตามันก็เหมือนแบบมองไม่ค่อยเห็นทำไมมัน เนี่ยปิดหน้าปิดตาแล้วมันเห็นเราได้ไงเนี่ย เอาละขึ้นข้างบนเลย ไปกลับไปกลับไป ไต่เป็นแบทแมนเลยเนี่ย มาลงมา วิ่งกลับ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  เราได้ก้อนหินมาแล้วแล้วเรายังไงต่อ โอเคเราไปทำอะไรกับไอ้ตรงนี้ได้บ้าง ใช้อันนี้เหรอไม่ใช้ไม่ได้นะครับ เราทำไงอ่ะ หรือว่าเราต้องกลับไปห้องแรกไอ้ห้องที่มัน จะมีตู้หนึ่งครับที่เราเลยมา แล้วเรายังไม่ได้เปิดมัน อ๋อตรงนี้ด้วยอ๋อนี่ตรงนี้ใส่ถ่านได้ มันคือเชื้อเพลิงชั้นดี อ้าวแล้วไงอ่ะ ต้องจุดไฟเหรอ ไม่รู้ครับเดี๋ยวไปก่อน อันนี้คือ เอาเปียโนมาวางเพื่อ อ๋อโอ้โหเปิดเส้นทางนี่เอง เดี๋ยวนะเปิดเส้นทางขนาดนี้แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะ เราเดินอ๋อเดินลงไปได้เลย อะไรเนี่ย เห็ดมีแต่เห็ดทั้งนั้น อุ้ยอะไรอะตัวอะไร เป็นมิตรหรือเปล่า มันอยู่กับระเบิดอะเดี๋ยว มันน่ากลัวเงี้ย ว้า แต่มันเฝ้าเอาของไว้อะคิดว่าเราน่าจะต้องใช้ไอ้ระเบิดนั่นน่ะ หรือว่าจริงๆแล้วเราต้องรีบเข้าไป หยิบแล้วรีบออกหยิบแล้วรีบออกไม่ โอเคนะครับเดี๋ยวรอบนี้เราต้องรีบวิ่งเข้าไปแล้วหยิบแล้วรีบวิ่งออกมาโอเค เอาไปไม่หยิบว่า ไม่นะ หรือว่าเราต้องสังเกตท่าทางมัน หรือว่าเราต้องค่อยๆย่องเข้าไป ค่อยๆย่องเข้าไปหรือเปล่า ค่อยๆย่องเข้าไปนะครับค่อยๆย่องเข้าไปเหมือนมันจะหลับอยู่ นี่เหมือนมันรู้ตัวหรือเปล่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไร นอนไปนอนไปแล้วไม่มีอะไรหรอกอุ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร บ้าเราผิดแล้ว ไม่มีอะไรเลย กลับมาไม่มีอะไรใจเย็นๆอยู่เฉยๆไปเนอะ มันไม่มีอะไรหรอกตรงเนี้ย โอเคอะ อย่าสงสัยมากสิโอ้ยรู้ดีนะเราน่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหลับไปหลับไป โอเค วิ่งวิ่งวิ่งกลับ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  โอ้โหต้องแบบนี้นี่เองต้องค่อยๆย่องเข้าไป โอเคในเมื่อเราได้ระเบิดมาแล้วนะครับเราไประเบิดไอ้ตรง กำแพงหินตรงนั้นก่อนนะครับ นี่กำแพงหินตรงนี้ระเบิดมันก่อนเลย อ๋อแล้วเราก็ต้องไปจุดไฟใช่ไหม ให้ไฟมันมาระเบิดตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ นี่ไล่ช็อตตัวเองไป มา ดึง เอ้า โธ่ปล่อยเร็วเกินไปอีก มา หนึ่ง จะถึงแล้วมา สอง ไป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  สาม มา โอเคตรงนี้ สี่ วิ่งจนชำนาญหมดแล้วเนี่ย ไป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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พึบมาอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ จับอันสุดท้าย ฮ่า ระเบิดซะเร็วๆ ตู เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องกลับไปทางเดิมใช่ไหม นี่แล้วเราก็จะเข้าประตูได้ แบบนี้ มีรถไฟอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร อุ้ยปิดประตูทำไมอ่ะ อะไรเอ่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครเขียนอะไรมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหมุนไปไหนอ่ะ หมุนมั่วแล้วหมุนมั่วแล้วเดี๋ยว อีกทีนึงไม่ใช่ผิดทางผิดทางโอเคโอเคจำได้แล้วจำได้แล้วซ้ายสุดแล้วลงแล้วก็แล้วไงต่ออ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลง โอเคโอเคขังมันไว้ อ๋อนี่ไฟแช็กนี้ไปจุดเตาถ่านตรงนั้นได้นะครับ แล้วเราจะกั้นตัวเองไว้ทำไมเนี่ย โอเคเรากลับไปจุดเตาถ่าน เตาพลังงานของเรา มา นี่ไฟแช็ก เด ทีนี้ก็จะมีพลังงาน อันนี้คืออะไรเอ่ย กดปุ่ม อ๋อลิฟต์ครับลิฟต์ลิฟต์ มาเราลงลิฟต์กัน ข้างล่างนี้มีอะไรนะ อ๋อจบแล้ว yes กลับสู่บ้านของเราสักที โอเคครับผม งั้นวันนี้เราจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ ดูมาจนจบด้วยนะครับและใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับแล้วก็ ใครชอบไม่ชอบตรงไหนก็สามารถติชมกันได้ผ่านคอมเมนต์เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับบาย